วัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับผม NutserX นะครับกับเกม Ragnarok Origin นะครับวันนี้นะครับก็เดินทางเข้ามาสู่เลเวล80 กันแล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังขึ้นเลเวล80 นะครับผมมีไกด์สำหรับอาชีพ Hun ADL มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเราควรจะใส่ของอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ใส่การ์ดอย่างไรบ้างนะครับโดยคร่าวๆนะครับถ้าเกิดรีวิวผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมมือถือราคาถูกเพื่อนคนไหนนะครับอยากเติมเกมมือถือราคาถูกมากๆนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากเติม Ragnarok แบบถูกๆนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับโดยการสแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับจะเชื่อมต่อไปใน LINE เลยนะครับหรือว่าใครสะดวกติดต่อไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับสำหรับ Facebook เนาะโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกม Ragnarok Origin นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับเลเวลโลกก็ปลดไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เลเวลของเราเนี่ยเดินทางเข้ามาสู่เลเวล80 ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ตันอยู่ที่ 80 นะฮะอัพเลเวลอีกทีนะครับวันที่ 8 เดือน 6 ตอนนี้ผมเลเวล79 แล้วนะครับโดยการทำ quest ทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังไล่ทำอยู่นะฮะก็หลักๆแล้วนะครับพอเราเลเวล80 นะครับเราจะต้องเปลี่ยนของใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะต้องใช้ของอะไรบ้างสำหรับเลเวล80 อาชีพ Hunter ADL นะครับสำหรับสิ่งแรกนะครับที่เราควรจะเปลี่ยนเลยนะครับก็คือธนูนั่นเองนะครับสำหรับธนู 80 นะครับเราเลือกใช้ธนูนี้นะครับ PATK บวก 257 นะครับแล้วก็สามารถบวกคีให้กับตัวละครเราได้นะครับเมื่อเรา refine ครบนะครับและเมื่อเพื่อนๆนะครับ refine ครบ 15 นะครับหรือว่าบวก 15 นะครับมีโอกาสนะครับจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมี skill นกนะครับหรือว่า Falcon ของเราเนี่ยจะตีคีบ่อยมากๆแล้วก็ตีคีแรงมากๆนะครับเพิ่มถึง 30% เลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ให้ข้อสังเกตอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเลือกใช้ธนูนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องใช้ยานะครับในส่วนของการยิง เพื่อทำ speed ให้ 500 นะครับเพราะว่าธนูเก่าที่เราใช้ใช่ไหมครับเมื่อเราใช้แล้วใช่ไหม เราจะได้เอฟเฟกก็คือเพิ่ม Attack Speed 30% นะครับแต่ถ้าเกิดเรากลับมาใช้อันนี้ปุ๊บนะครับความเร็วในการโจมตีของเราจะลดลงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ยานะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีในส่วนของหน้าเทพอันนี้นะครับสำหรับ Hun ADL เนาะนะครับเราสามารถใช้ในส่วนของธนูนั้นได้แล้วก็ใช้ชุดเซตอีกเซตหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกตอนถัดไปนะครับหลังจากที่เราใช้ธนูนี้ใช่ไหมครับก็คือเราจะบวกค่า luck ของเราเยอะมากๆนะครับแล้วก็เราจะมีในส่วนของค่าคีที่สูงขึ้นแต่นะครับเราจะเสียค่า attack speed ไปใช่ไหมแล้วเราจะใช้อะไรมาทดแทนนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 1 ส่วนก็คือนี่เลยนะครับชุดของเรานะครับบวก DEX และคีใช่ไหมครับสำหรับสายนี้เนาะนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีหน้าเทพเมื่อกี้นะเราสามารถใช้เซตนี้ได้นะครับก็คือบวก AGI บวก1นะครับแล้วก็ทุกๆการ refine บวก3นะครับเพิ่ม AGI 1 เราสามารถใส่เข้าไปเสริมได้นะครับ แล้วก็เราก็ใส่เป็นเซตนะครับ เซตนี้ก็ดูเป็นหลักนะครับ ก็คือเพิ่ม AGI นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีหน้าเทพอยู่แล้วนะครับ เราสามารถใช้เซตนี้ได้ก็คือเพิ่มค่า DEX แล้วก็เพิ่มค่า cri damage บวกอีกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจะดีกว่านะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดเราจะใส่เซตนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ไปใส่ยาไวเอานะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตรงนี้มันก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าในส่วนของ status เนี่ยบางคนมันไม่เท่ากันนะครับ ชุดนะครับจะใส่เป็นอันนี้ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ เพิ่ม AGI บวก1แล้วก็ฟรีบวก2นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นรองเท้าอันนี้นะครับ จะเป็นเซตกัน luck บวก1นะครับ เมื่อทำการบวก15 จะบวก luck 1จริงๆแล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องบวกอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ และถ้าเกิดเป็นเซตนี้นะครับ เราจะใส่ชุดอันนี้นะครับ ผ้าคลุมจะเป็นในส่วนอันนี้นะครับ แล้วก็รองเท้าก็จะเป็นอันนี้นะฮะ ก็จะบวก AGI มาให้เรานะครับสำหรับคนไหนที่ไม่ได้รับในส่วนของหน้าเทพแบบผมนะ ผมว่าจะคิดดูอีกทีหนึ่งว่าจะใส่เซตอะไรนะครับสำหรับ 80 แล้วก็ในส่วนของการทำนะครับ เราจะต้องมาดูในส่วนของทรัพยากรด้วยนะครับว่าของแต่ละชิ้นนะครับใช้อะไรอย่างเช่นอันนี้นะครับ เราจะต้องใช้ชิ้นส่วนนะครับ หรือว่าสิ่งของที่ drop จากตัวนี้เลยนะครับมังกรนั่นเองนะฮะมังกรม่วงนะครับ1ตัว นะครับที่จะ drop แล้วก็มี ghost 1ตัวนะฮะแต่จริงๆแล้วมาตีมังกรก็สบายกว่านะครับ เพราะเลเวลมันน้อยกว่า แล้วก็พวกชุดนะครับจะใช้ทรัพยากรในการทำคล้ายๆกันนะครับ มีต่างออกไปก็คือธนูนะครับที่เราต้องใช้อันนี้เลยนะครับ ซึ่งจะ drop จากมังกรเขียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็แมวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมมา drop กันด้วยนะครับ ใช้ทรัพยากรทั้งหมดเนี่ย330นะครับ แล้วก็ใช้หินอันนี้อีก 16 ชิ้นนะครับ แล้วก็พวกเสื้อพวกนี้นะครับ ก็ใช้อีก 10นะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดดูว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ใช้เซนีเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ อย่าลืมนะครับมาทำกันด้วย แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือประดับนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ ประดับเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ จากที่เราใส่ปลอกคอหมาอยู่นะครับ เราจะต้องมาใส่อันนี้เลยนะครับ ประดับ AGI นะครับ เพิ่ม AGI ทั้งหมดนะครับ2นะครับ แล้วก็ทุกๆ 20 แต้มจะทำให้ Attack Speed บวก 1%นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม PATK อีก 51 นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาใช้ได้นะครับ แล้วก็การ drop นะครับ drop จาก Dracula MVP เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมมาตีกันด้วยนะครับสำหรับบอสนะฮะก็ถือว่าออกยากอยู่นะครับ แอบยากอยู่เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับพวกหนูนะครับ หรือว่า ghost ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสีฟ้านะครับหรือ85 อีกนานนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องใส่ก็คือการ์ดใช่ไหมครับ การ์ดหลักๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณค่อนข้างจำกัดนะครับ แนะนำให้ใช้หมาป่า 2 อันนะครับ ก็คือใช้หมาป่า 2 ใบสำหรับอาวุธนะครับ แล้วก็ตรงนี้เท้าก็ใช้เป็นแมงสาบก่อนก็ได้นะครับ เพราะมันบวก AGI ด้วยเนาะนะฮะแล้วก็ประดับนะครับ จริงๆแล้วทาโร่เนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นพวก Pirate ได้แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็น Orc Archer ได้แล้วนะ จริงๆต้องเป็น Pirate แล้วนะครับ แต่ผมยังดึงไม่ได้นะครับ ก็ใส่ทาโร่ไปก่อน จริงๆแล้วควรจะทำให้ครบนะครับ 3 ดาวไปเลยนะครับเพราะมันจะบวก PATK 2%ด้วยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะฮะตรงนี้แล้วก็ Orc Archer เหมือนกันนะครับ จะต้องทำ ส่วนต่างๆนะครับที่เราจะต้องใช้ก็นี่เลยนะครับสำหรับหัวตรงนี้เราก็ใช้ได้เช่นกันนะครับสำหรับการ์ดแคมป์นะครับหรือว่าการ์ดหนูม่วงนะฮะบวก PATK ทั้งหมดนะครับ 20 เลย ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็พวกนี้เราสามารถใส่ได้นะครับ ประดับนะครับเพื่อนๆควรจะต้องใส่ Pirate Skeleton นะครับเพื่อจะให้ได้ค่าคีที่มากขึ้นนะครับ ควรจะทำ3ดาวไปเลยนะครับใส่ 2 ใบแล้วก็ Orc Archer อีก 2 ใบก็ได้นะครับ หรือว่า Orc Archer ใบหนึ่งทาโร่อีกใบหนึ่งก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆควรจะมาดึงด้วยนะครับสำหรับพวกการ์ดตรงนี้แต่ผมดึงยังไงก็ดึงไม่ได้สักทีนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ragnarok Origin Level 80 นะฮะก็คงไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ เพราะว่าของ 80 มันก็เปลี่ยนแค่นี้นิดหน่อยนะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมแล้วนะครับ หลักๆเกมนี้แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ค่อนข้างจะหินแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเล่นเกม Ragnarok อย่างสนุกนะครับ แล้วก็เล่น ในพื้นที่ของเรานะครับ อย่าไปเปรียบเทียบกับ ID คนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาคารี่ที่เข้ามานะครับ หรือว่าจะเป็นเซตต่างๆนะครับ ก็เล่นเท่าที่ไหวนะครับ ตรงนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเซตนะครับ ก็คืออาวุธ 80 ชุด 80 แล้วก็ประดับ 85 นะครับ หลักๆ แล้วก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้นะครับ ก็คือพวกการสุ่มนะครับ หรือว่าการ enchant accessory ของเรานั่นเองนะครับ ก็ควรจะให้ได้ค่าที่บวก AGI นะครับ หรือว่าค่า Dex หรือว่าจะเป็น Attack Speed เยอะๆนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ AG 2เนาะ อันนี้ก็ได้ ในส่วนของพวกค่า ฮิตนะครับ แล้วก็ค่าฟรี2นะครับ แต่จริงๆแล้วควรจะได้ AGI อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ใส่ไปก่อนได้เช่นกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ พวก CP ที่ได้ก็จะได้อย่างพวกนี้แหละนะครับ Modify Enchant อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าผิดหรือถูกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมดูด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่ายังมันอยู่นะครับ แล้วก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะว่ามันสนุกนะ สนุกสนุกนะครับ แต่ว่าบางที แพ็คที่มันเด้งออกมาก็ดึงตึงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ Sniper 80 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครผมจะไปถึงไหนนะครับ จะบวก 15 ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกัน บ๊ายบาย